จะกลับแล้วนะครับ going back ครับก็จะกลับแล้วนะครับ we going back now.
เก็บนอหน่อย ไม่ได้โกงแดง ถ้าขาดแล้วก็เก็บนอหน่อยเราไม่ได้ไปเกี่ยว
อะไร
ครับสวัสดีครับ
โทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
เอาขึ้นตรงไหน
กินกาแฟนะครับ
อันนี้แหลมเล็ก
เป็นลูกโดดอะเล็กๆอะ
ข้าวเหรอ กระพงผัดขึ้นช่าย
มันกลิ่นน้อยมาก
น้ำจิ้มหมูอ๋อ
หาวาง
เมนูมันๆทำไมวะจังวะ จริงอะ มีหน้าละกลัวแล้วรีบสกัดเลยนะรีบอมเลย
อ่ะนี่ให้ดูหอยก่อนนะครับอ่ะครับหอยเนี่ย
เอาไปเทียบกันหน้าดิตัวใหญ่กัน
ใหญ่มาก หอยมากเนี่ยนี่คือตัวเล็กอันนี้คือตัวใหญ่
ใช่ใช่ตัวใหญ่ๆมากิน
สุดยอดที่สุด อ่ะเอาวอลองชิมดูเนื้อมันน่าจะอร่อย
ไม่กล้ากินตัวใหญ่
อ่ะอ่ะอ่ะให้โบโซ่ดีกว่าโบโซ่เป็น
ไม่กล้ากินตัวใหญ่
นักชิมอ่ะ
มาเลย
หนึ่ง
ชอบใหญ่ๆ
โบโซ่มันน่ากลัวมาก
หืม
ไม่กล้ากิน
อืมอืม
ตัวเล็ก
พี่หญิง
อันนี้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้กินขนมไปสาม
ไข่ป้าเลยเนาะ เค็มนะเดี๋ยวเรากินกับนี้พอดี
นี่ไม่สั่งเพิ่มอะไรจากที่ผมสั่งเลยเหรอ
อืม
อืม
ไม่ได้สั่งเลย
อยากสั่งอีกแต่ว่าขอลดเค็มนิดนึงได้ไหม
เข้าหมักไปแล้วปะ
สปาเกตตี้เส้นอ่ะแต่ยังไม่ได้ไปปรุงนะ
เราพูดถึงเรื่องไขมัน
อืม
ไขมันจากน้ำตาลคือความหวานร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ข้าวเหนียวคือเก้าสิบห้าหรือเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะเป็นน้ำตาลนะ
ใช่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวน้ำตาลเยอะมาก
น้ำตาลเยอะมาก
คนเป็นเบาหวานต้องกินข้าวน้อย
ข้าวสวยแปดสิบห้า
อ้าวเหรอข้าวเหนียวนะ
ๆข้าวเหนียวใช้น้ำตาลเยอะมาก
จะเล่าให้ฟังข้าวสวยเนี่ยแปดสิบห้าสปาเขาบอกว่ากินก็คือสปาเกตตี้สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
พี่เขยผมอะ ต้องโดนลดข้าวเหนียวอะ
น้ำตาล
เออข้าวมาไง
คือที่อยู่ที่น้อยสุด
อืม
เขาก็จะพูดถึงเรื่องการเวลาเรากิน
นะตักให้นะ
ไม่เหนียว
อาหารนะ ถ้าเกิดเราต้องการแบบ
ตัวเองยกจานมาให้ตักให้ไม่จำไม่ได้อีกเหรอ
ถ้าเกิดเราต้องการแบบที่ว่าด่วนน้ำตาลเข้าโดยตรงเลย ข้าวเหนียวก็กินแล้วจะง่วงหลับเลย
อื
แล้วกินแล้วอร่อยนะข้าวเหนียวกินน้ำกิน
ม
เขาบอกร้อยเก้าสิบกว่าเก้าสิบแปดหรือเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยงงมากเลย
อ่า น้ำตาลเยอะมากข้าวเหนียว
คือเขาก็เทียบน้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าใครอายใครอาย
น้ำตาลคือร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าวเหนียวอ่ะเก้าสิบห้าหรือเก้าสิบแปดแต่ข้าวสวยแปดข้าวสวยยังถือว่าเยอะอีกนะหมายถึงว่า
งานคนอีสานที่บอกว่าแล้วเขาทำงานถ้าเขากินข้าวเหนียวเขามีแรงถูกไหม
อิ่มอืมมีแรง
ไม่ถาวร
ถามได้แค่นั้นแหละ
แบบโอ้ย
กูว่ามึงยังไม่ได้ให้กูพูดอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็น
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าปอม
มันไม่น่าจะขายหรอก
คลองสองน้ำนะครับ
ปลาน้ำมันน่าจะเหมือนกัน
กำลังจะเดินไปชมครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูปลาน้ำถ้าไม่ ใส่รีสอร์ทเลย
So we are at ท่าปอม นะ
ลื่น แล้วก็ถ่ายไปด้วย
ขยะ
แล้วเนี่ยที่เนี่ยเก็บตังค์แทนที่จะมาเก็บขยะแต่แม่ง
สายลุงมันอยู่นี่แหละติดเลยติดโรงแรมเลยใกล้สุดใกล้กับไอ้น้ำตกที่น้ำสาย
ขยะตั้งแต่เดินมากูจะทิ้งขยะกูยังหาที่ทิ้งขยะไม่ได้เลย
เขาไม่ให้ขยะเขามา
กูจะทิ้งกระดาษทิชชู่มาถึงมาตั้งแต่เนี่ยแทบจะหาไม่
เขาเขาไม่ให้เอาเข้ามาเลย
ลงมาได้ไง
ยี่สิบบาท แปดสิบบาทใส่แล้วทิ้งทีเดียว
ไทยคมหรืออะไร
ไข่คม สวยว่ะต้นเนี้ย
ตรงไหน
เนี่ยต้นนี้สวย
ตรงนั้นว่าอะไรมาเดินอะไรกัน
ปกติน้ำมันจะใสแจ๋วเลยนะครับ เราจะเห็นรากต้นป่าโกงกางนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ฝนมันตกมันก็เลยไม่เห็นอะไรนะครับ
เห็น
Usually the water is very crystal clear. You can see the the mangrove root and everything. You can see the bottom. But it's because of the rain last night, so the water not so clear today.
ไปก่อน The room for tonight.
เป็น connecting room ด้วย
Connecting room.
ใช่
ที่ต้องถ่ายวิดีโอแล้วปิดเสียงด้วยได้ไหมเนี่ย กูสาวหรือเปล่าสาวปลอม
จะไปเที่ยวชายหาดกันนิดหน่อยนะครับ เป็นนั่งชิวๆนะครับ So we are going to the beach bar with the beach
Memory Beach Bar
beach bar for a drink.
ทำไมถึงชื่อ Memory
อยากให้เธออยู่ในความทรงจำไง
อ้าวทำไมต้องอยู่ในความทรงจำ
ก็อยากจะเก็บเธอไว้นานๆไง
แสดงว่ามันตายไปแล้วสิถึงยังอยู่ในความทรงจำ
บางคนที่ไม่ตายก็อยากให้อยู่ใน
วิดีโอ